สวัสดีครับโป๊ผมป้องครับวันนี้เราก็อยู่กับน้องแวมไพร์กันนะครับผมโดยที่เราเล่นเป็นแวมไพร์แล้วก็สัตว์เลี้ยงของแวมไพร์ด้วยเชสช็อกโกอยู่กับใน M Land หนึ่งนะครับผมนะคือต้องตอนบอกก่อนเลยว่าตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ยเซตทำแต้มของแวมไพร์เนี่ยใน เอ็ม หนึ่งเนี่ยจะเป็นเซตนี้ที่ทำแต้มได้สูงสุดนะครับผมนะผมเห็นน่าจะประมาณเท่าไหร่ว่าสี่ร้อยแปดสิบกว่าๆเกือบสี่ร้อยเก้าสิบมั้งหรือประมาณสี่ร้อยเก้าสิบบวกลบนี่แหละซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าโอ้โหเป็นตัวที่เล่นยากมากนะครับผมใช้เวลาอัดคลิปนี้ครับเล่นแล้วรีเล่นแล้วรีเดี๋ยวประมาณชั่วโมงหนึ่งได้แบบโอ้โหยากมากนะครับคือตัวแวมไพร์เนี่ยโอ้โหตัวมันนี่เล่นโคตรยากเลยนะครับพอใช้ skill เสร็จนั่นนี่นี่ตอนเก็บนั่นเก็บนี่โอ้โหรายละเอียดมันเยอะนะครับฉะนั้นอ่ะผมจะรีวิวไปด้วยในคลิปนี้สั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่าคงไม่น่าจะได้ทำคลิปรีวิวยากถามว่าตัวนี้น่าปั้นไหมคำตอบคือไม่น่าปั้นอย่างแรงเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งครับเล่นยากสองแต้มน้อยเพราะว่าอะไรคือแต้มเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยผมว่าจาก pro pro player ที่ test กันหลายๆคนเนี่ยปรากฏว่าแต้มมันดีแค่ด่านเดียวก็คือ M Land สองคือดีใช้คำว่าดีแต่ไม่ได้ถึงขั้นโกงขนาดแบบว่าเอ้ยแซงน้องไทม์ได้นะครับเพราะว่าใน M Land สองมันได้สูงสุดเนี่ยมันห้าร้อยสิบกว่าล้านนะครับซึ่งผมลองเล่นแล้วนะครับทำไม่ได้นะครับยากเกินนะครับผมนะอ่าก็เลยมาอยู่ใน เอ็ม หนึ่ง ซึ่งมันดีแค่ เอ็ม สอง ห้าร้อยสิบนี่ก็คือเยอะเป็นรองแค่น้องไทม์นะครับแต่ M Land อื่นนะครับมันก็อยู่ประมาณเกือบเกือบห้าร้อยกันนะห้าร้อยบวกลบประมาณนี้นะครับผมโอ้ถ้าใน เอ็ม หนึ่ง สาม สี่ก็คือสู้เซตอื่นไม่ได้เลยนะครับผมนะคือแต้มมันก็เล่นดีแต่ไม่ไม่เล่นจะดีกว่า <laughs> เพราะมันเล่นยากเพราะว่าเพราะว่า เอ็ม หนึ่ง สาม สี่ครับมันจะเป็นเซตที่ไม่ใช้เครื่องยนต์เลยแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยใน M Land สองนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องของการยื้อนิดนึงนะครับรวมถึงใน เอ็ม หนึ่ง เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการยื้อนิดนึงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมอัดแบบเป็นชั่วโมงอัดไม่ได้สักทีเนี่ยคือติดเรื่องยื้อนะครับผมมันไม่ได้ยื้ออะไรยากแต่มันยากตรงการเก็บ item หรือกะจังหวะอะไรพวกนั้นนะครับผมสังเกตไหมครับว่าเมื่อกี้มันมีช่วงนึงที่ผมบินเสร็จแล้วเอ้ยผมเก็บแม่เหล็กไม่ได้นั่นก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เออเราต้องเจ้าอ่ะให้แม่นๆหน่อยตัวนี้นี่อาศัยการเล่นเยอะๆนะครับผมนะซึ่งถ้าจะเล่นเยอะๆแบบนั้นไปเล่นน้องไทม์เลยก็แต้มมันจะดีกว่านะครับฉะนั้นไม่เหมาะกับการเล่นมาผัดหนึ่งแล้วก็ผัดสองถ้าได้ลองดูไม่น่าจะ work นะครับสู้เชสช็อกโก้ไม่ได้ฉะนั้นเออไม่แนะนำให้ปั้นนะครับมันเป็นระดับ rare ครับเราได้แต้มได้แต้มขนาดนี้ก็เยอะขนาดไหนแล้วจริงไหมล่ะนะครับผมโอเคนะครับผมนะนี่กับ skin ใหม่นะครับพระราชาอะไรที่คิงคิงนะครับไปยาวไปครับ เดี๋ยวผมจะบอกจุดระวังให้นะครับว่าเออมันมีจุดที่ผมพลาดทำให้ผมแบบต้อง reset บ่อยมากนะครับผมปึ๊บนอกนั้นจะเป็นจุดทำแต้มปกตินะครับหมายถึงว่าเอ้ยเก็บนั่นเก็บนี่ได้ก็จะหายไปล้านสองล้านอะไรอย่างงี้บางตาผมก็เก็บได้ครบอ้าวแต่ยื้อสุดท้ายไม่ติดเลยพวกนี้ก็เลยเออตัดสินใจเอาไม่ไม่อะไรแล้วนะครับเล่นปกติทั่วไปเลย <laughs> นี่นะครับตอนนี้นี่ต้องบอกเลยว่าอึดมากนะครับถ้าที่ลองดู test ในทั้งสี่ด่านนะครับวิ่งไกลทุกด่านเลยนะครับเรียกว่าสายอึดที่แท้ true นะครับเล่นใน Breakout เนี่ยผมว่าน่าจะดีนะครับผมยังไม่ได้ test หรอกแต่คิดว่าน่าจะดีในบางด่านสมมติว่าเอ้ยพวกไม้ท้ายๆเลยเพราะว่าเจ้าตัวนี้โอ้มันชีวิตเขาเรียกว่ามันเลือดมันได้เรื่อยๆเลยนะมันเติมแบบเติมรัวๆเลยอะครับยาวจริงนะครับผม ไปครับตอนนี้สองร้อยแปดสิบกว่าล้านแล้วแต้มเนี่ยน้อยมากนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็นสายวิ่งอึดนะครับอึดจริงนะครับผมเออ แต่ว่าบางตัวอะไรเงี้ยเดี๋ยวเวลามีคุกกี้ตัวใหม่เราไม่แน่ใจเอ้ยอึดหรือเปล่าแต้มเยอะหรือเปล่าอันนั้นอันนั้นมีถกเถียงกันได้แต่ตัวเนี้ยอึดจริงนะครับอย่างจุดเมื่อกี้ครับไอ้จุดที่ตัวใหญ่และเยลลี่หมีเยอะๆเออถ้าเป็นน้องทามนี่มันก็ประมาณโอ้แต้มเยอะกว่านี้นะครับหรือไม่ตัวอื่นนี่แต้มเวอร์กว่านี้อีกตัวนี้ถึงช่วงนั้นไอ้ประมาณสองร้อยแปดสิบเองนะครับ ตอนนี้เราสามสามเจ็ดแล้วนะฮะสามสามแปดนี่เห็นไหมวิ่งได้ไกลมากนี่ขนาดเราไม่ได้ใส่เครื่องยนต์มาเลยขออภัยด้วยสักนิดนึงนะครับ นี่แต่ก็ย้ำอีกทีครับว่าถึงวิ่งได้ไกลก็ไม่ใช่ว่าแต้มจะดีนะครับ ไอตอนใช้ skill รอบต่อไปครับมันจะมีการผลิต item ขวดเลือดนะครับถ้าจะเล่นเซตนี้ให้แต้มดีๆเราต้องเก็บขวดเลือดให้ช้าที่สุดนะครับเนี่ยต้องแบบว่าอย่าเก็บเป๊ะๆคือหมายถึงว่าอย่าไปอยู่ในระนาบแนวเดียวกันเพราะว่าเราจะตายเร็วนะครับเนี่ยถ้าอยู่ในระนาบเดียวกันอ่ะเราจะตายเร็วแล้วเราจะเก็บไอ้ skill ของ candy อันเมื่อกี้ไม่ได้นะครับผมมีปัญหามากกว่าจะจับหลักได้ว่าเออแบบบางตาไม่รู้ทำไมเก็บไม่ได้บางตาเก็บอ๋อเพิ่งมารู้อ๋อไอ้ขวดเลือดตรงนั้นนี่เองนะครับผมนะอันนี้ก็ได้แล้วนะครับหลังจากที่ลองผิดลองถูกมาเป็นชั่วโมง <laughs> โอเคเชสช็อกโก้นี่ก็ไม่มีอะไรมากเล่นปกติทั่วไปเลยนะครับผมนะ ในผลัดสองเนี่ยก็ไม่มีอะไรยากแล้วมันยากตรงผลัดแรกนิดหนึ่งนะครับแบบมันจะมีจุดนั่นแหละจุดแม่เหล็กกับจุดที่ต้องเก็บขวดเลือดให้ดีๆคือขวดเลือดเนี่ยครับไอ้เจ้าตัวแวมไพร์ก็จะมีจุดเล่นยากที่ว่าด้วยตัวมันเองอะครับตัวมันเล็กนิดเดียวแต่มันใช้ skill ออร่าการดูดมันไม่ได้ดูกว้างมากบางทีที่เราโดดสูงไปครับมันไม่ดูดด้วย <laughs> ไอ้ขวดเลือดอะบางทีมันไม่ดูดมันต้องกลางๆหน่อยนะครับผมนะอ่าถ้าใครอยากลองเล่นก็ดูคลิปนี้ได้ว่าเออให้ให้ให้เราแบบโดดสูงประมาณไหนถึงจะเก็บได้เพราะถ้าสูงเกินไปมันเก็บไม่ได้จริงๆนะครับผมเป็นมาหลายตามาก <laughs> นะเชสช็อกโก้ก็วิ่งไปนะครับเชสช็อกโก้นี่ก็จะใช้ skill ครบ loop ของมันสี่อันพอดีเลยนะครับผมนะ ยาวไปครับเนี่ยมันจะมีอันนี้นะครับตามจริงเนี่ยถ้าไอช็อตการใช้ skill รอบแรกอะครับหลังจากที่เรากดผลัดสองมาถ้าเรายื้อให้มันนานนะเราปล่อยให้มันช้าๆได้มันก็จะดีเพราะว่าทำให้ปล่อยสกไอ skill สุดท้ายมันช้ามากขึ้นแต่ผมเน้นเล่นเอาชัวร์แล้วนะครับกลัวไปว่าเอ้ยเดี๋ยวช้าไปเร็วไปนะครับนี่ ปึ๊บคือแต่แต้มมันก็ต่างกันไม่เยอะหรอกนิดนึงนิดนึงนะครับผมนะมาดูว่าแต้มจบจากเท่าไหร่นะครับสี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบสี่นะครับผมแต้มโอ้โหแต้มดีมากๆเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับแต่ก็ยังได้ไปว่าแต้มดีแต่ไม่ได้ว่าโกงนะครับก็อยู่ในระดับเออพอเล่นได้แต่สู้น้องไทม์ก็ยังขาดอยู่เยอะไว้ประมาณนี้ไว้เจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ